ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่บัวนะค
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่
ะ
ผม
ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางพี่บัวเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ใกล้วันแล้วนะคะ
ค่ะ
ใกล้วันที่แนวทางตัวเลขนี้จะออกแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเลขปู่เนี่ยรู้สึกว่าจะ อั้นหมดแล้ว FC หาซื้อไม่ได้เลยใช่ไหมพี่บัว
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกไม่แน่เหมือนกัน
ครับ
ไม่แน่อาจจะโดนเหมือนกัน ที่ปู่ให้ไป
ครับผมไปตรงกับเลขดังมากเลยเนาะแต่ว่าปู่นี่ท่านให้ไว้ก่อนที่เลขจะดังอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือตอนนี้พี่บัวก็เป็นบัตรใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ เป็นหวัดค่ะ
อืม
ไอเจ็บคอ
ครับครับผม
ก็
ได้อย่างนี้ถ้าองค์ปู่ท่านลงมาแล้วเคี้ยวหมากได้ไหมพี่บัว
อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าปู่ท่านจะเคี้ยวให้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าร่างก็เจ็บคออย่างเงี้ยร่างไม่สบาย
ครับ
ค่ะ ก็ต้องดูว่าบางทีถ้าปู่ท่านออกมาถ้าเห็นว่าร่างไม่สบายบางทีท่านก็จะอาจจะไม่เคี้ยว จะเป็นอย่างนี้ท่านจะดูแลร่างให้ด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับครับผมเห็น FC ก็โทรหากันเยอะเลยบอกว่าเลขมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนตัวพี่บัวก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเลขมันจะเปลี่ยนหรือว่ามันจะไปในทิศทางไหนเนาะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลักๆปู่ท่านเป็นคนบอกนะครับ
ไม่สามารถบอกได้ ค่ะปู่ท่านจะบอกมาอย่างเงี้ยเอง
อืม
ปู่ท่านจะเขียนมาบอกเองเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าร่างก็ไม่สามารถบอกได้บางที ปู่ออกไปแล้วประมาณผ่านไปประมาณครึ่งวันบางทีร่างก็จำไม่ได้แล้วว่าเลขออกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ที่ปู่เขียนให้เป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ร่างจะจำไม่ได้จำได้อย่างมากแค่ตัวเดียวประมาณแค่นี้แต่จะจำได้ไม่หมด
ครับ อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มครับครับผม แล้วเศียรที่ FC ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะทำมาถวายให้ปู่ในตอนนี้ได้หรือยังครับพี่บัวเศียรขององค์ปู่พิราพ
อ๋อ น่าจะเป็นอยู่ในช่วงระหว่างทำอยู่
โอ
ยังทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
้ ตอนนี้กำลังทำอยู่
น่าจะหลังเลขออกเนาะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์บอกมาว่าหลังวันที่1
ค่ะ ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อื ม
ค่ะ
ก็คือเห็น FC หลายท่านเลยเนาะที่แบบมีโชคมีลาภกับปู่แล้วก็อยากถวายของนู่นนี่นั่นให้เห็นบายศรีอีกแล้วมีคนถวายบายศรีอีกแล้วใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ มีค่ะมีคนเพิ่งมาจาก ทางไกล
ครับ
ค่ะทางไกลเขาก็ทำมาถวายปู่เขาบอกว่าอยากทำอย่างอื่นด้วยไหมอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยากเอาใบสีมาถวายปู่อย่างเดียว
อื
เขาก็
ม
ได้ไม่เป็นไรอย่างนี้ค่ะ
ครับครับผมแต่ว่า FC เมืองนอกที่ถูกเลขขององค์ปู่ท่านสามตัวเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพอันนี้ใช่ไหมพี่บัว
ค่ะเห็นบอกมาอย่างนั้น
อยากจะจัดงานบวงสรวงให้กับที่บ้านเนาะให้กับ
ค่ะ ตอน
พี่บัว
ค่ะก็เขาอยากจัดให้เราก็จะจัดดูจังหวะเราก็อยากจัดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องรอดูพื้นตรงนั้นก่อนที่ว่าจะเท
ครับ
เพราะช่วงนี้ก็ รอดินก่อน
ครับ
รอรถมาเทดินก่อนเพราะว่า
อืม
ยังหาดินไม่ได้
ครับ
ถ้าได้ดินแล้วเราก็จะเทเป็นการ ปูพื้นข้างล่างให้สูงขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับผมก็คือท่อง
จากนั้นเราก็เทปูน
เทดินแล้วก็เทปูนก่อนก่อนที่จะจัดงานเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมเพื่อความที่ว่าพิธีการจะได้สะดวกสบายอย่างงี้เนาะ
ค่ะสะดวกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับนี่ FC ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหลายท่านเลย
ค่ะ
ก็ขอให้พี่บัวนี่หายไวๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม เดี๋ยวให้พี่บัวเชิญปู่เนาะ
ขออนุญาตเชิญปู่นะคะ
ครับจะได้ถามปู่ว่าเลขมันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ เผื่อมีเพิ่มเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะพระแม่เนาะเพราะว่าใกล้ใกล้มื้อแล้วนะคะ FC ก็ท่าหลายเนาะแอดมินก็ขออนุญาตนะคะวันนี้
อืม อืมเชิญ
ค่ะให้พระแม่เปิดทางให้ในเด้อค่ะ
อืมแอดมินมาผิดวันหรือเปล่าครับองค์พระแม่ อืม อืมครับองค์พระแม่ เปิดทางให้องค์ปู่ท่านด้วยครับ
ก็ขออนุญาตด้วยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
อืม
เวลากระชั้นชิดจริงๆ
อืม
นะคะคือใกล้วันออกแล้วนะคะ
รอกันเยอะเลยสักกี่สามรอกันเยอะเลยนะฮะ รอเยอะนะรอเยอะเยอะเลยนะ
อืม
น่าเสียมาปู่พิราพลงมานะ
ค่ะสาธุนะคะ
ปู่พิราพลงมา สี่สี่ สี่สี่ สี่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 
สาธุครับองค์ปู่
ก็ขออนุญาตองค์ปู่ด้วยเนาะ
วันนี้แอดมินมาขอโชคลาภครับปู่
อืม เออ
ก็ร่างก็ไม่สบายด้วยนะคะปู่วันนี้
อืม
อืม
โอ้สเกเซนี่เซเซโกสโกเส
อืม
เออ
ค่ะ
ร่างเจ็บคอใช่ไหมปู่
อืมไอ้อะไรนะไอ้วัดลงคอลางนะ
อื
ค่ะ
มันทำให้ไอ้กันกินไม่ให้สักทีนะ
ม ครับปู่
หลังก็กินยาพยายามกินอยู่นะ
อากาศก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยเนาะค่ะช่วงนี้
ครับ
อืม
วันนี้ก็อยากมาขอแนวทางปู่นะคะเพราะว่า
วันนี้
เลขของปู่ดังมากเลยค่ะปู่มันจะมาหรือว่ามีเพิ่มเติมไหมคะปู่
อืม อืม
มันนิ่งหรือยังคะปู่
อืม อืมอืมมาสักคำนี้มา
อืม
ไม่กินมามันก็อยู่ไม่ได้นะ
ครับปู่
อืมอืม
อืม
กินคำเดียวก็พอนะกินหลายคำ
ครับ
ค่ะ
ก็สงสารมันนะ
ครับปู่
อืม
เคี้ยวหมากก่อนครับปู่
อืมอืมอืม นี่เอาคำเดียวพอ อืม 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 อืม
หมากหวานไหมปู่รอบนี้
อืม อืมไม่ได้ไม่ได้
อืม
อืมค่ะ
ใช้ได้
เพราะว่ารอบแรก ไม่หวานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารอบนี้ใช้ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
อืม ใช้ได้แปลว่า
อืม
หวานใช่ไหมปู่
อืม หวานหวานหวาน
โอ้ วันนี้จะมาสามตัวหรือเปล่าเนาะปู่บอกหมากหวาน
แต่กินคำเดียวก็พอนะสงสารร่างมันนะ
ครับ ครับปู่
ค่ะ
อืม
ก็ขอให้พี่บัวหายไวๆเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
สาธุเนาะสำหรับคนที่
อืม
เนาะ ก็มีแต่คน
ให้กำลังใจเข้ามานะคะ
ให้กำลังใจนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าให้ร่างหรือว่าพี่บัวเนี่ยหายไวๆนะครับ
แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะคะรู้สึกว่าหนาวแล้วนะคะแล้วก็ฝน
เออ
อืม
ด้วย
ครับ
เอามา
วันนี้แอดมินก็เป็นตัวแทน FC มาขอโชคลาภครับปู่ แล้วไอ้ตัวที่ปู่ให้มาแต่แรกๆมันเป็นยังไงครับปู่ดูให้หน่อยครับ ไอ้ตัวที่ปู่ให้มานะครับปู่
มันอยู่นิ่งไหมคะปู่
มันไปตรงกับเลขดังเขานะปู่ เลขดังอั้นหมดเลย FC ซื้อไม่ได้หรอกปู่ ไอ้39อะไรนั่น396 365อะไรที่ปู่ให้มานะปู่
96365 395นะ
ออกไหมปู่ มันเป็นเลขดังนะปู่เนาะ
ตอนนั้นปู่ให้ไปมันก็ออกไปแล้วเนี่ย3 ตัวน่ะ
084ใช่ไหมปู่084ออกไปแล้ว
อันนั้นเป็นของปู่เจ้าจะมิงให้ไปก็เข้าตรงเต็มเต็ม3 ตัวก็เอาไปไม่มีใครช่วยบ้างนะ
อืม ครับ
อันนั้นไปออกต่างประเทศเหรอ
ใช่ครับปู่
ออกข้างนอก
084ไปออกเมืองนอก
อืม อืม งอมนี้มันก็ อืม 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 มันก็บอกว่าโอ้เจอได้แต่เลขนี้มาอีกแล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าปู่ให้มาก่อนที่เลขจะดังอีกเนาะ เลข3936อืม มีเลข3อ๋อเลขมันมาอย่างนี้ใช่ไหมปู่
อืม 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 อืมมันก็เหมือนเดิมอะก็ตัวเดิมนั่นแหละนะ
อ๋อ
อืม
แสดงว่ามันอยู่แล้วใช่ไหมปู่
อืม อืม
อืมตอนนี้ ไม่รู้ว่า FC น่าจะ ซื้อไม่ได้แล้วละปู่
หรือไม่อาจจะ39 อาจจะอยู่หลักร้อยก็ได้ดิ
เออ อั้นหมดแล้ว โอ้ยเสียดายเลขปู่ไปตรงกับเลขดัง
อืม
ปู่ให้ไว้แต่ต่องวดเนาะ
แค่นี้แหละ
อืม มันก็คล้ายๆกับเลขที่ปู่เขียนให้รอบก่อนใช่ไหมปู่
อืม
แต่ว่า 39 36หาไม่ได้แล้วนะคะปู่
อืม เออเลขตัวนี้มันอั้นแล้วปู่เห็นตัวอื่นไหมครับปู่
เอาไว้หลักร้อยอย่างนี้เหรอคะปู่
ตอนแรกปู่เขียนให้396ปู่มากลับให้เป็น963จะเป็นตัวเดียวกัน อืม
อืม แค่นี้แหละ
อืม
อืมค่ะปู่เขียนให้เพิ่ม
ตัวเดิมนั่นแหละนะ
993 663นะคะท่านผู้ชม
ก็ตัวเดิมนั่นแหละนะ
อ๋อให้พี่บัวหายไวๆสาธุเนาะ
อืมอืม
แล้วก็
อืม
โมทนาสาธุบุญกับคนที่ร่วมบุญถวายบายศรีนะครับร่วมบุญถวายข้าวของให้กับองค์ปู่ท่านด้วยคิดว่าองค์ปู่ท่านคงจะได้รับแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่แอดมินมาก็เห็นพี่บัวกับครอบครัวเนี่ยถวายบายศรีให้ปู่ตลอดนะครับ
อืม อืมอืม
ก็เป็นผลไม้มีบายศรีถวายให้ท่านตลอดนะครับแต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดิมๆนะครับย้ำแต่ตัวเดิม3936
อืม
963 396
เออ ก็ให้แต่ตัวนี้เลยนะไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว
เลข เลขมันนิ่งไหมปู่ที่ปู่เห็นมาล่าสุดเนี่ยครับ
อืม อืมนะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะ อืม อืม
มันนิ่งใช่ไหมปู่
อืมอืม
อืม ปู่เห็นมาแต่ตัวเดิมๆอย่างนี้ใช่ไหมปู่
อืม อืม39ตรงนี้แหละนะ
ครับ
อืม ไม่ไปไหนหรอกอยู่แต่ตรงนี้แหละ
อืมครับครับผม
อืม
แต่ว่า ดูเหมือนเลขจะหลายตัวแต่ว่าไม่เยอะนะครับมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืมตัวเดิมตั้งแต่ตอนให้ตอนรอบแรกนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละนะ
ครับ
อืมอยู่ในนั้นแหละอืม
อืม
แต่ว่า36 ก็พอจะหาได้อยู่มั้งพี่นิว
อืม อืมได้ได้นะจะเอา36ก็ได้
อืม ครับ
นะ
ถ้าเขาอั้นเอา36ใช่ไหมปู่
อืม อืม
แล้ว084เอาไว้ไหมปู่
อืมก็แล้วแต่นะ
ครับ
อืมแล้วแต่นะใครอยากจะเอาก็เอาอันนี้ อืม
มันออกต่างประเทศไปแล้ว3ตัวเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
อืมเขาถูกกันเยอะไหมปู่เลข084ปู่เห็นไหมครับ
อืม เห็นว่ามีคนถูกมั่งไหมอันนี้ลุงบอกไม่ได้หรอกเนาะว่าถูกมากถูกน้อยเราจะเห็นคนถูกเยอะไหมเนาะ
อืม
แต่ก็ คนได้ก็ได้นะ
ครับ
คนเฉียดเฉียดชิวชิวก็มีอีกแต้มเดียวก็นะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคนได้
อืม ครับปู่
ขาดแต้มเดียว
ครับแล้วงวดนี้ FC ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะถูกกันเยอะไหมปู่
มันก็ เนี่ยอ้อมๆนะ
ก็พอได้กันหลายคนอยู่ใช่ไหมคะปู่
มันก็พอได้อยู่นะเฉพาะของทางนี้ก็
อืม
ก็พอได้อยู่นะ
ครับ
ไม่มากไม่น้อย
อืม
พอได้พอได้
อันนี้ปู่
แต่ก็มีคนถูกเรื่อยๆอยู่นะบางคนก็ถูกไป3
อืมครับ
งวดบางคนก็ผิดไป2 งวด
ครับปู่ปู่เป่าให้หน่อยครับปู่ตัวนี้
นั่นแหละนะ บางคนก็ได้3 งวดติดเลยก็มีนะ
โอ้ ครับปู่
อืม
ถ้าได้จ่ายครึ่งอืม
อืม
โอ้ซื้อลำบาก FC เขาก็
ค่ะ
คอมเมนต์กันมาหลายเลยครับปู่
อืมก็เอาแค่นี้นิดหน่อยๆก็พอนะ
แต่ว่าปู่ให้ก่อน อืมครับ
เดี๋ยวพอได้หอมปากหอมคอกันก็พอ
ครับครับปู่ แต่ว่ารู้สึกว่าปู่จะให้ก่อนที่เลขมันจะดังด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะ อืมอืมอืม
อืมไม่คิดไม่ฝันว่าเลขจะมาตรงกับปู่เลยนะครับ
อืมอืมนะเออ
อืม
อืม
แต่ว่า
มาจากไหนเยอะแยะเลย
อะไรครับปู่
เนี่ย อะไรมาจากไหนเยอะแยะเลยเป็นปึกๆเนี่ย
อะไรมาครับปู่
ไม่รู้นะ อะไรไม่รู้เนี่ยมันมา น่ะเป็นปึกๆมาอย่างเงี้ยคืออะไรนะ
อืม
ไปดูตีกันเอาเอง
อืม
อย่างนี้เลยนะ เป็นกองเลยนะ
เป็นเงินก้อนใหญ่หรือเปล่าปู่
ไม่รู้นะของใคร
โอ้
มันเป็นเนี่ยมันมาอย่างนี้น่ะ
อืมค่ะหรือสิมีผู้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่บ่จักเนาะค่ะปู่เนาะ
ไม่รู้นะใครนะอย่างนี้นะเป็นกองอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะช่วงไหนก็เท่านั้นเองนะ
ไม่ขอปู่อีกตัวค่ะขอแล้วนะคะแต่ว่าปู่ก็ยังให้ตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม
ครับเลขที่ปู่ให้มันเป็นตัวเดิมมันแค่มันกลับหัวกลับหางนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่เปลี่ยนเนาะ
อืม
ปู่เขียนตัวเดิมแต่ว่าเขียนเป็นตัวกลับ
แต่ว่าตัวที่ไม่ใช่93ก็มีนะคะมี95
อืม
99 66 65แล้วก็084
อืม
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 อะไรนะ
ครับปู่สาธุครับปู่สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณปู่มากๆนะคะ อืมค่ะ
อืมครับ FC ก็คอมเมนต์กันมาหลายท่านเลยเนาะ
ก็
ก็ขอให้พี่บัวหายไวๆ
หาไม่ได้ ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เลข ครับผม เลขอั้นแล้วก็เลขดังมากแต่ว่ารู้สึกว่าปู่จะให้ก่อนที่เลขมันจะดังด้วยซ้ำใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ
ค่ะให้ตั้งแต่ต่องวดเลย
แต่ว่าถ้าว่า39ดังแต่ว่าตัวอื่นก็มีเนาะ
ค่ะ
96 65อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่บัว
ค่ะมีอยู่ค่ะ
66เนาะ 99
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า 39น่าจะหายากนะคะ
ปู่ย
ค่ะหายากอยู่
ครับปู่ย้ำให้
ถ้าใครได้จับลอตเตอรี่ก่อนก็ได้เปรียบก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืมครับ แต่ว่าสังเกตปู่ท่านจะย้ำแต่ตัวเดิมๆเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ
จะมีแต่963 993 663อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะไปเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่ก็ได้ จะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้
อืม ครับ
ได้หมดนะ
ครับผม ก็คือปู่ท่านจะเน้นย้ำไปที่6393ซะส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
งวดยันโค้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
นะครับสังเกตว่าถ้าปู่ย้ำไปตัวไหนนี่มันมักจะมาตัวนั้นตลอดเลย
อืมก็ มีสิทธิ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เคยเห็นมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
นะครับ
มันก็เป็นเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็จะเป็นแบบให้ขึ้นแต้มหนึ่งหรือลงแต้มหนึ่งก็ได้
อื
อย่างนี้
ม ครับครับผม
อย่างนี้ค่ะ
สังเกตก็คือแอดมินจะเขียนกลับหัวกลับหางเลขของปู่ให้เลยนะครับอย่างปู่ให้365แอดมินก็จะกลับให้395เป็นตัวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมส่วนตัวพี่บัวชอบตัวไหนครับในกระดาษเนี่ย
<laughs> ก็ชอบตัวที่บอกว่าอันนั่นแหละเลข 395
อืม 395
ค่ะ
อืม
ก็สวยอยู่
เออครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ FC เขาโทรมาเขาบอกเขาซื้อไม่ได้ใช่ไหมพี่บัว
ก็น่าจะมีแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าถ้า คุณเขาก็บอกเนาะถ้าซื้อกับทางเจ้ามือเขาก็จะว่าอั้นอย่างนี้แต่ถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไม่เป็นไรในลอตเตอรี่แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคได้อย่างเงี้ย
อืม
ลุ้นโชคได้หลายรางวัลอยู่
ครับครับผม
ค่ะ
อืม ส่วนใหญ่ FC บอกว่าอยากเอาเลขที่ปู่ให้วันเนี้ยไปเสี่ยงโชคลาภต่างประเทศหรือว่าไปข้ามโขงไปนู่นก่อน
เออได้หมดค่ะได้หมดเลย
ครับแล้วคนที่เขาถูก084ที่เขาอยู่ต่างประเทศที่เขาถูกเยอะๆเนี่ยเขาไม่ได้ถามอะไรด้วยซ้ำก็คือเอาเข้าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเองเลยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะเขาไปเสี่ยงเองเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือที่เขาถูกอาจจะเป็นบุญวาสนาของเขาเนาะ
ค่ะ
เห็นว่าเขาถูกเยอะเลยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะเห็นว่าถูกเยอะอยู่แต่เราก็ดีใจกับเขาด้วยเขาก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเขาไปอย่างเงี้ยค่ะช่วยพี่ช่วยน้องไป
เออ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกประมาณแสนกว่าๆอย่างนี้เนาะพี่บัวเนาะถึงไหมครับเขาได้บอกไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ประมาณเท่านี้หรือเปล่า
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับครับผม
เพราะเงินต่างประเทศก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็แสดงความดีใจกับคนที่มีโชคด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อืม ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะประสบความสำเร็จ
ก็ ไป ค่ะไปตัดเอาเนาะตัวที่ไม่ดังก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่อาจจะมา ตัวอย่างที่เช่น65ก็ได้เนาะ
ไม่ดังก็มี
ค่ะ
ตัวท้ายมัน
65กับ 35นี่เนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ35ก็ได้
35 ก็บ่ดังนะคะ
อืม ครับแล้ว69ล่ะ
ก็ไม่แน่
อืม
6699อย่างนี้นะคะ
มันจะดังแค่63กับ93เนาะ
ค่ะ
ค่ะดังอยู่อย่างเงี้ย
อืมที่มันอั้นที่มันแบบหาซื้อหยิบจับลอตเตอรี่ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า084ที่มันออกต่างประเทศไปแล้วก็เอาไว้เนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาไว้ก็ได้ค่ะ
ครับ
เผื่อไว้
อืมถึงจะออกไปแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อีกกลับมาออกอีกได้เพราะว่าปู่สมิงพรายท่านเป็นคนเขียนให้เนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลายงวดแล้วนะคะที่ว่าเลข ต่างประเทศหรือว่าข้ามโขง ในงวดนั้นน่ะมาออกเลขไทยก็มีนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับทีนี้ขออนุญาตถามหน่อยพี่บัวว่า ก่อนที่แอดมินจะมาขอเนี่ยก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ฝันเป็นลางบอกเหตุเรื่องดีอะไรไหมพี่บัว
ได้ฝันอะไรไหมไม่ได้ฝันเลย เงียบกิ๊บเลย
อื
ไม่ได้ฝัน
ม ครับผม
ค่ะ
ครับก็คือไม่ได้ฝันเป็นลางบอกเหตุแล้วก็ไม่ได้ฝันดีอะไรเลยเกี่ยวกับเลขพวกนี้เนาะ
ค่ะไม่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับอะไรบางทีแบบเราฝันไปแล้วแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาก็จำไม่ได้อย่างเงี้ยว่าฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อืม ครับครับผมอ่ะสมมติปู่เขียนให้อย่างเงี้ยถ้าผ่านไปครึ่งวันพี่บัวลืมไหมเลขพวกนี้ ถ้าไม่ถ่ายไว้
ก็จำได้ไม่หมดอย่างเงี้ยจำได้แค่ตัวสองตัว
อ๋อ ครับถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้นี่ไม่รู้เลยเนาะว่าเป็นเลขตัวไหน
ค่ะจำได้ไม่หมด ค่ะ
อืม
จะจำไม่ได้ว่ามีตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยจำไม่ได้เลย
ครับครับผม อืม ก็ถือเป็น เรื่องดีเนาะเลขตัวนี้ก็สวยมากแล้วก็ดังพอสมควรใครที่หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก่อนแล้วก็แสดงความดีใจด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีใจกับเขาด้วยที่ได้ลอตเตอรี่ก่อน
อืม ครับครับผม ยังไงก็ขอให้มันออก3ตัวตรงๆเนาะพี่บัวเนาะงวดนี้โค้งสุดท้ายไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะคร
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุ
ั
ค่ะ
ณค่
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวอันนี้เป็นสรุปทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ต่องวดเลย แล้วก็กลับหัวไปด้วยนะคะท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ที่หมายเลข93กับเลข63
ก็ยังย้ำตัวเดิมนะคะเนาะตัวที่ไม่อั้นก็มีนะคะก็ตัดก็ได้นะคะท่านผู้ชม ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปเนาะเดี๋ยวจะเอาลายมือปู่ที่ปู่เขียนให้วันนี้ให้ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม
เข้ามารับ
ค่ะอันนี้เป็นลายมือปู่นะคะ ที่เขียนให้โค้งสุดท้ายนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
366 993นี้นะครับผม369นะครับ36